เฮ้ยปื้มอะงานคอนเสิร์ตที่ว่าเราจะโปรโมทกันอะทำกันหรือยัง
เออว่าน่าจะยังไม่ได้ทำว่ะ
นั่นคอนเทนต์อะไรก็ไม่มีเดี๋ยวโปรดิวเซอร์จวกแน่
โปรดิวโทรมา
เหมาะเจาะ
เรียบร้อย สวัสดีครับโปรดิวเซอร์
สวัสดีค่ะคุณ PR คุณรู้ไหมคะวันนี้วันอะไร
วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ
ใช่เหรอคะ คิดดีๆสิคะวันนี้วันอะไร
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนในห้องเราแน่เลยครับ
จะวันเกิดใครเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ คิดดีๆเอาอีกทีหนึงซิวันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันส่งงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ วันส่งงานคลิปโปรโมทค่ะ ว่าไงคะ เสร็จหรือยัง
คือว่าผมทำเสร็จแล้วครับ แต่ว่ามันยังมีอยู่อีกหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีรูปแบบอะไรกันบ้าง
พร้อมแล้วไปดูกันเลย
Very good
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ความเครียดที่เกิดจากการสอบและผลกระทบของโควิด -19 อาจทำให้คุณเกิดอาการเหล่านี้ และหลังจากการสอบผ่านไป คุณก็ต้องประสบปัญหาเพราะคะแนนสอบของคุณต่ำต้อยมากๆ
คะแนนกูนั่นแหละครับ โอ้โหเหี้ยเลยทำไม่ได้สักข้อเลยว่ะ
ทีวีไดเรกไม่เสนอ แต่เราขอเสนอมงอมรคอนเสิร์ตครั้งแรกของนักเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยารุ่นที่ 7 ที่จะขึ้นแสดงดนตรีสดในวันที่ 17 กันยายนนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์กันนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังเพลงที่พวกเขาร้องแล้ว ผมรู้สึกเศร้าเหมือนโดนแฟนทิ้งเลยครับ แต่ที่เศร้ากว่านั้นคือผมไม่มีแฟนครับ
แล้วผมก็ไปเต้นตอนที่เขาซ้อมตลอดเลยนะครับ
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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 
นอกจากจะมีการแสดงดนตรีแล้วนะคะ ก็ยังมีการแสดงละคร เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักค่ะ น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เห็นเครียดๆหลังสอบนะสนใจไปดูคอนเสิร์ตกับจานไหมล่ะ
ยิ้มกรุ้มกริ่ม
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโทรมาใน1วินาทีนี้ คุณจะได้รับสิทธิ์ในการรับประทานอาหารจากครัวสาธิตอิ่มฟรีตลอดปีการศึกษา แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเพียงเท่านั้น คุณจะยังได้สิทธิ์นั่งรถเมล์ม่วงฟรี คุณสามารถนั่งตั้งแต่หน้ามอจนถึงหลังมอ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเพียงเท่านั้น รับไปเลยอาหาร MRE 1 กล่องจากเต้เต้นักฆ่าแตงโม โทรมาเลยที่ 7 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 หรือ add ไลน์ที่ @คาราบาว
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าคอนเสิร์ต Mon Amour มีนักร้องและนักดนตรีคนไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
DC more verses, make a wish for a purpose. Purpose.
ก่อนอื่นนะครับ ในวงดนตรีก็จะประกอบไปด้วยตำแหน่ง 5 ตำแหน่ง ได้แก่นักร้อง มือกลอง กีตาร์ คีย์บอร์ด และมือเบสครับ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ เอ้ยไม่ใช่ รอคอยปรึบแน่ดูกันไม่ทันละสิ คิดว่าผมจะบอกง่ายๆเหรอ ถ้าผมบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ <laughs> ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม อ้อแล้วถ้ารักใครชอบใคร ก็อย่าลืมไปเชียร์กันที่คอนเสิร์ต Mon Amour ด้วยนะครับ นี่คุณอีกแล้วเหรอ
อ๋อ แล้วก็ถ้าจะมาชมคอนเสิร์ตของเรานะครับ อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ